สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับ Kukku นะและเกม Line Rangers นะคะ วันนี้เราจะมา Evolution ตัว เอ่อ อะไรอะมูหน้ากาก หรือที่เห็นอยู่กันตอนนี้นั่นเองนะคะ ก็คือเจ้ามูลตัวนี้นั่นเอง เนื่องจากว่าเราติดใจใน skill ของ มูลหน้ากากที่แบบ Evo แล้วมากๆเลยนะ คือ skill มันดีมากบอกเลย โอเค <coughs> อยากรู้ว่าเป็นยังไงนะคะ เราต้อง Evo ดูนะคะ ก็ อย่างที่รู้ๆกันนะคะ ก็คือ Ranger ที่จะสามารถ Evolution ได้เนี่ยจะต้องเป็น Ranger ที่มีระดับ Master หรือว่าเป็น Ranger ที่ได้รับการอัปเกรดจนเต็มแบบนี้นะคะ ก็คือใช้ตัวเดียวกันเนี่ยผสมกันไปเรื่อยๆ หรือถ้าใครไม่มีตัวเดียวกันก็สามารถใช้เจ้ากบสีแดงได้นะคะ จนถึงนี่เลยเลเวลแปดสิบเลยคือเลเวลเต็มแล้วนะคะ ก็กดไปที่ Evolve ฟิงนี่โหโคตรเท่ เดี๋ยวนะ skill นี้ กดดูได้ไหม <laughs> มีคนบอกมาว่า skill นี้เป็นอ่าเป็น skill ที่เพิ่มพลังโจมตีใช่ไหมอ่ะมาดูกันนะคะว่า <coughs> วัตถุดิบที่ใช้ในการ evolve เจ้ามูลหน้ากากนะคะ มี fried chicken นะจำนวน สี่ อันนะ fried chicken สี่ อัน มี rainbow mushroom สอง อันนะคะ มี crunchy fried shrimp หรือว่ากุ้งทอดนั่นเอง <laughs> เห็นแล้วหิวจริงๆเลย อ่ะ crunchy fried shrimp นะคะ สอง อันนะ มีเอ่อ castella egg sushi ตัวนี้นะคะ ก็คือซูชิไข่ม้วนนั่นเองนะ สามอัน แล้วก็เป็นเอ่อ ranger potion นะคะ สาม อันนะคะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะ วัตถุดิบพวกนี้เนี่ย หาได้ที่ไหน หาได้ในด่านใหม่นะคะ ที่เป็นเอ่อ Awake Ward Magic Eye เอ่อ มีอะไร Desert Golden Desert ใช่ไหม พวกนั้นแหละค่ะ ก็คือสามารถหาได้จากในนั้น ส่วน แมปไหนให้อะไรบ้างน้องๆก็แค่กดเข้าไปดูนั่นเองนะคะ ก็ หาง่ายนะ อ่ะ ตอนนี้ของเราครบหมดแล้วอย่างที่เห็นนะคะ ก็ เฮ้ย ตื่นเต้นอะ <laughs> ตื่นเต้น จะพรีวิวไปถึงไหน มา จากมูนหน้ากากนะคะ เราจะ Evolution แล้วนะ กดไปที่ตรงนี้ค่ะ ก็คือนี่นะ อย่างที่เห็นว่าระดับ ห้า ดาวจะกลายเป็นระดับ หก ดาว อันนี้คือ หก ดาวนะคะ Evolve ตัวนี้ก็ใช้เงิน ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย เหรียญ นะ กดเลย ชัวร์ใช่ไหม ชัวร์แล้ว อ่า ตื่นเต้น อือหือ เท่ฝุดๆ อัปเกรดเรียบร้อยแล้วนะคะ หู นี่ เอ ที เค เริ่มต้นก็ตั้ง สองหมื่น แล้วนะคะ ไฮโซแล้วกัน โอ้ เท่จังเลย ไหนดูดิ เท่มาก สุดยอด กลายเป็น Black Moon นะคะ skill นี่ skill นะคะ Increase the Navy Ranger เอ ที เค for a set time นะคะ ก็เขาบอกว่าเจ้า skill พิเศษนี้นะคะ สามารถเพิ่มพลังโจมตี เอ ที เค เนี่ยคือ Attack นะคะ เพิ่มพลังโจมตีให้กับ Ranger ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะคะ ภายในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ ก็ เอ ที เค เนี่ย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อู้เป็นเวลา หก วินาทีนะคะ แต่ว่ามันก็ใช้เรื่อยๆนะ ตาม delay นะคะ อุ๊ย เอ ที เค สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แบบมัน สามเท่าอะเนาะ สุดยอดอะ เท่เบย ก็อย่างที่เห็นนะคะว่าตอนนี้พอ Evo มาแล้วเนี่ย ตัวละครเหลือแค่เลเวลหนึ่งนะคะ เต็ม แปดสิบ เราต้องใช้เจ้าตัว Black Moon เนี่ย อีกสี่ตัว ในการที่จะอัพให้มันเลเวลเต็ม นึกออกไหม อืม ซึ่งมันก็ไม่ได้หาง่ายๆนะ <laughs> เริ่มรู้สึกเสียใจว่าแต่ก่อนเนี่ยทำไมถึงไม่เก็บมูลเอาไว้นะคะ คือกุ๊กใช้เจ้ามูลหน้ากากเนี่ย ในการอัพเลเวลซะเยอะเลย <laughs> เพราะแต่ก่อนมันหาง่ายแล้วเดี๋ยวนี้มันหายากแล้วนะคะ อืม การเก็บเลเวลไม่ยาก จะเอาไปเก็บเลเวลตามด่านต่างๆก็ได้ หรือว่าจะใช้วิธีลัดนะคะ ก็คือการใช้กบ นี่ ฮ่า ตัวเดียวใส่เลเวลห้าสิบเอ็ดเลย จะช้าอยู่ใหญ่ <laughs> ใช้เบย นั่งเก็บมันเสียเวลานะคะ โอเค มาดูที่เลเวลแปดสิบ กันหน่อยว่า status เป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้ เอ ที เค หนึ่งล้านเลยเหรอ บ้าไปแล้วอะ เอ ที เค หนึ่งล้านเลยนะคะ หนึ่งล้านสามแสน ส่วน เอช พี เนี่ย แปดล้าน <laughs> Move Speed แบบ fast นะคะ ก็ อลังการไฮโซพอสมควร Black Moon นะคะ ก็มาเล่นนี่ดีกว่า Endless Mode มาตัวเดียว เปล่าเปลี่ยวมาก ไปดู Black Moon ตะลุย Endless Mode กันดีกว่า หูย ก็ นี่นี่นี่ดูดูดู <laughs> มีเปล่งพลังด้วยเห็นปะ น่ารักอ่ะ เอ้ยมันดูน่ารักกว่าเดิมนะ ว่าปะ มันดูน่ารักกว่าเดิม นี่นี่นี่ <laughs> ถ้าเบ่งพลังน่ารักมากเลยนะคะ Endless Mode ตอนนี้มันโหดขึ้นนะคะ ดูดิดิถ้าเบ่งพลังน่ารักอ่ะ โอ้ แล้วก็พอเบ่งพลังแล้วเนี่ยก็ แล้วพอมีหลายๆตัวนี่โหดมากอ่ะ นะ เท่จุง นี่ ใช้ skill พร้อมกันด้วย นะคะ ก็อ่ะ วันนี้นะคะก็มา Evolve ตัว Black Moon นะคะ ก็คือ Moon หน้ากากนั่นเอง Evolve เป็น Black Moon นะคะ ให้ได้ดูกันแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะ Evolve บ้างก็อย่าลืมไปเก็บสะสมวัตถุดิบกันนะจ๊ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะ ก็คงต้องลาไปก่อนทั้งๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะ สำหรับ คลิปที่ฉลองหนึ่งหมื่นมีน้องๆทวงมานะคะ ก็ไม่ลืมนะคะ แต่ว่า <laughs> ยังไม่มีเวลาเลย ก็ จะต้อง เอามาตามสัญญาแน่นอน โอเคนะ <laughs> วันนี้ก็ต้องลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้ะ